หัวป่ะไม่มีปลั๊กบ้านเลย
อาจารย์ยิ่งเหรออาจารย์ยิ่งขออ๋อถ้ามันอันนี้ก็จะไม่อ๋อใส่อันนี้ได้
ผมว่าไม่ได้เอาหัวมา
อาจารย์ยิ่งขึ้นไมค์ไหม อาจารย์น้องยิ่ง
อาจารย์น้องยิ่ง
อาจารย์
อ๋อนำยิ่งไม่ได้ยิ่ง
มันมีรูอันนี้ป่ะวะ
ไม่มี ยู เอส บี ไม่มี ผมเหลือห้าสิบ ได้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 
ศึกวัน
สวัสดีจ้าอาจารย์น้องยิ่ง
ถึงวันทรงชัย
เขาพูดหรือยังไม่เห็นได้ยินเสียงอ๋อมาละ
กราบสวัสดีกราบนมัสการเจ้าค่ะ
สวัสดีอาจารย์น้องอาจารย์อาจารย์น้องยิ่ง
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อาจารย์อาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์เขาบอกว่าให้ให้อาจารย์
ฮะ
กราบนมัสการค่ะ
นมัสการสวัสดีอาจารย์ยิ่งศักดิ์จ้า
ใครอะเสียงดังมากเลยห้องอาจารย์อะ
มาพอดีมา มาไอ้นี่มาอยู่ตรงแถววัดภูเขาทองคนมันเยอะ
อ๋อเหรอ
จ้า
อุ้ยตายฉันก็ไปว่าเขาอีก
เออคนมันเยอะคนมันเยอะ
ไม่เป็นไรแล้วอาจารย์เป็นอะไรดูง่วงซึม
ง่วงไงมันเหนื่อยมันล้า
ก็ทำงานซะทุกวันไม่บรรยะบรรยัง
ก็เลยง่วงหน่อย ใช่ นี่มารอกองถ่ายกองถ่ายเนี่ยที่อาจารย์น้องยิ่งเคยไป เข้ากองถ่ายเนี่ยแหละ
กองถ่ายอะไรฉันไม่เคย
พจน์อานนท์ไง
ว้ายตายแล้วไปเล่นหนังกับคุณพจน์อานนท์
<laughs>
แล้วต้องไปแต่งเป็นผู้หญิงกับเขาหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
เหรอ
<laughs> โอ้ยต้องไปแต่งอะตายเลยนะ
นั่นน่ะสิเขาให้อาจารย์ใส่วิกแต่งเป็นผู้หญิงแล้วอาจารย์
เออ ไม่ต้องสอนกันแล้วธรรมะอะนะ
เออใช่จบเลย
เออจบเลยสิ้นชีพเลย
อาจารย์ไปเล่นอะไรกับคุณพจน์อานนท์น่ะ
เขาให้เข้าฉากหนึ่งไปด่าแจ๊สเหมือนมาถามธรรมะเหมือนนั่งไลฟ์สดอยู่บ้านนี่แหละ feel เดิมเลยที่มีคนมาให้ด่าอย่างนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่สอนธรรมะด่าไปอะไรอย่างนี้
เออ ด่าสดยังไม่พอจะต้องไปด่าในหนังอีก
<laughs> ไม่รู้หนังเรื่องอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
ว้ายตายแล้วรับไปหมด
พี่แจ๊ดเปล่า
ไม่รู้
หลวงพี่แจ๊สเลยเหรอ
อ๋อหลวงพี่แจ๊สภาคหกอ๋อ
พี่แจ๊ดภาคใหม่อาจารย์
นะคะ
คือหกนาทีอะไร
อาจารย์จะต้องพักผ่อนดูแลสุขภาพ นะเอ่อ คุยธรรมะที่โน่นที่นี่จนไม่มีเวลาพักผ่อน
เสร็จ
ทรมานสังขารตัวเองไม่ได้
อะไรออก
ใช่
อะไร
เออจะเป็นอะไรไป
พรุ่งนี้ไปสมุทรปราการ
ทำไมออก
ฮะ
พรุ่งนี้ไปไหนนะ
ไป
ไปนครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์ไปนครสวรรค์เสร็จแล้วก็กลับมาสมุทรปราการเสร็จแล้วก็นอนที่นั่นคืนหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้นตักบาตร
จะได้นอนไหมล่ะ
ก็นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกัน
ลูกศิษย์คนโน้นคนนี้มาหาทั่วบ้านทั่วเมือง
ใช่ไปนอนที่โรงแรมที่สมุทรปราการเจ้าของ
เมืองโบราณ
เหรอ
เมืองโบราณเขาเชิญไป
ริมขอบฟ้าครับ
เออ
ริมขอบฟ้า
เหรอ
ใช่จ้ะ
เขาให้เป็นเจ็ดห้องครับอาจารย์
เนี่ยนะออกไปทุก
อ๋อเหรอ
เพิ่มเป็นเจ็ดห้องแล้ว
วันทุกวันอย่างเงี้ยโยมแม่นี่จะดูแลหรือเปล่าเนี่ย
เขาจะให้ เขาจะให้นอนคนละสอง
ดูแลเขาก็คอยดูแลปฏิบัติพัดวี
ส่งชื่อไป
เหรอ
เขาให้นอนห้องละสองแต่ว่า
เขาคอยดูแล
แล้ววันที่สิบ
ลูกศิษย์ส่งมาแล้ว
สุขภาพ
สามอะฉันจะต้องคุยอะไรฉันกังวลใจ
จะให้นอนห้องละสองสองสอง
โอ้ยระดับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังมีความกังวลใจอีกเหรอ
กังวลสิเพราะฉันกลัวฉันพูดอะไรไม่เข้าท่าขึ้นมาแล้วก็
เขาให้ตามห้องที่เราเอ้ยตาม
จะไปกลัวอะไรไม่มีอะไรอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็พูดตามปกติของอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ห้องหนึ่งนอน ที่ส่งรายชื่อไปตอนแรก
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นคนมีเหตุมีอะไรกินอะไรน่ะ
น้ำองุ่นขาว
เออองุ่นขาวกินต่อหน้าต่อตานะเดี๋ยวเคลี้ยงแก้วแตกเลยนะ
ไม่ตายแล้ว ฉันหันกล้องแล้วนะ
<laughs> หันกล้องอะไรเห็นตำตา
เออ แล้วอาจารย์ไม่ทานข้าวเย็นเหรอคะเลยเวลาแล้วนะ
ไม่ทานจ้า
เอางั้นเดี๋ยวฉันกินแทนละกัน
สั่ง ได้เลยสั่งน้ำชาสั่งน้ำชาไปอยู่
น้ำปานะอย่างอื่นก็ได้
ได้ก็นี่ไงสั่งน้ำกระเจี๊ยบไปด้วย
นี่นมข้าวโพดอะรู้จักไหม
นมมันใส่นมไหมล่ะ
ไม่ เอาข้าวโพดข้าวโพดดิบๆเนี่ยข้าวโพดดิบ
อืม จ้า
เอามาฝาน แต่แล้วก็ปั่นให้ละเอียดแล้วกรองเอาแต่น้ำ
จ้า จ้า อ๋อ
แล้วก็ต้มให้เดือดใส่ใบเตยไปสองสามใบ ไม่ต้องใส่
อ๋อ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีสิบ
น้ำตาล
อ๋อ
สามสิบสี่
อ๋อมันจะได้นักความหวาน
อ๋อ
เขาเรียกว่านมข้าวโพดไม่ต้องใส่นมไม่ต้องใส่อะไรเลย
คล้ายๆกับไอ้นี่ไหม คล้ายๆเออคล้ายๆกับน้ำเต้าหู้อย่างนี้เนาะ
ใช่แต่มันเป็นข้าวโพดไง
อ๋อได้เลย
อาจารย์จะได้ดื่มบ้างแล้วก็พักผ่อน
ได้เลยได้เลย
อ่า
ลองเป็น
งั้นเดี๋ยววันที่สิบสามเราคุยกันเนาะแล้วนี่ยังไม่เข้าฉากเหรออีกนานไหม
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเขารอเขามาเรียก
เนี่ยฉันเคยไปหนังคุณพจน์อานนท์นะให้ฉันไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าเที่ยงคืนยังไม่ได้ถ่ายเลย
จ้า <laughs> เขากำหนดเวลาไว้ว่าหกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มเอ้ยสี่ทุ่ม
โอ้ยอาจารย์ก็เชื่อเนาะ
<laughs> เขาบอกว่าถ้าถ้าไอ้นี่เดี๋ยวจะให้เข้าฉากก่อน
เหรอ
เพราะเรามันฉากสั้นๆไม่ได้ยาว
ของฉันก็เป็นแบบนี้แหละเขาก็พูดแบบนี้แหละ
<laughs> เดี๋ยวเรามารอดูกันถ้าอาจารย์ได้เข้าฉากเร็วก็แสดงว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีปัญหาแล้วล่ะ
ว้ายตายแล้วฉันก็มีปัญหาเขาไม่เรียกฉันไปเล่นหนังเขาแล้ว
<laughs> เอาเหรอ
เออ
<laughs>
อย่าให้เขาได้ยินนะว่าฉันโทรมาตอนนี้นะ
เออเขายังไม่มาเดี๋ยวบอกเขาให้นะ
ว้ายไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอะไรเลย
<laughs> เขาไม่ต้องพูดใช่ไหม
ใช่
นึกว่าต้องไล่ฟังแคปหน้าจอให้หน่อยเดี๋ยวจะบอกคุณพจน์อานนท์
อาจารย์ อาจารย์ขาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหามาพี่หมีลูกศิษย์ลูกหามาช่วยบอกด้วยนะอาจารย์นะจะมีรายการใหม่วันที่สามนะ
อ้าว
<laughs> รายการใหม่อาจารย์ยิ่งศักดิ์วันที่สามช่องอะไรเจ็ดเหรอ
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดวันที่สามสามมีนา
ชื่อรายการยิ่งคุยยิ่งลึก
ชื่อรายการยิ่งคุยยิ่งลึก
วันจันทร์ครับวันจันทร์
ใช่
วันจันทร์
วันจันทร์ที่สาม
ครับ
สามมีนา
ใช่
รายการยิ่งคุยยิ่งลึก คุยเกี่ยวกับอะไรธรรมะเหรอ
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ด
อุ้ย ธรรมะก็คุยลึกๆได้
โอ้ใช่ถูกต้องธรรมะยิ่งคุยยิ่งลึก
ใช่ พอถึงเวลาก่อนเขาจะก็ทยอยเชิญ
อืม เป็นรายการสดเหรออาจารย์ยิ่งศักดิ์
รายการสด
อ๋อ
ประมาณประมาณเที่ยง หลังข่าวอ่ะหลังข่าวช่องเจ็ด
หลังข่าวเที่ยงเหรอ
หลังข่าวเที่ยงช่องเจ็ด
อ๋อหลังข่าวเที่ยงช่องเจ็ดจะเป็นรายการอาจารย์น้องยิ่ง
ใช่ค่ะ
ยิ่งคุยยิ่งลึกอ่า
ใช่
ยิ่งคุยใช่ไหมไม่ใช่ยิ่งคุยใช่ไหม
อาจารย์ เนี่ยนะมาว่าฉันจะเป็นคนพูดจาเหน็บแนมอาจารย์นะติดเชื้อฉันไปแล้วนะ
ติดแต่เนี่ยยิ่งคุย
ยิ่งคุย
อ๋อยิ่งคุย
เออไม่ใช่ยิ่งคุย
น้องยิ่งก็คือชื่อชื่อคือที่มาของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ใช่ไหม ยิ่งคุยก็คือ
ใช่เนี่ยน้องยิ่ง
ยิ่งเป็นคนคุย อ่าใช่ไหม
ไม่ใช่คุยมากขึ้นก็ยิ่งคุยก็ยิ่งเลิก
เอา อ๋อ โอเคเข้าใจได้
ก็แล้วแต่ละกันเออ
เดี๋ยวติดตามรายการให้คนแห่ไปดูเยอะๆได้เลยเชียร์เลยเต็มที่เลยลุย
ยังไงฝากอาจารย์เชียร์หนูด้วยนะ ตอนเนี้ยหนูก็ทางช่องเขาก็พยายามวิ่งหาสปอนเซอร์สปอนเซอร์
ใช้ช่องอาจารย์คุยไหมอ่ะช่องคนน้อยอ่ะ
อ่า
อืมแต่ใจนะนั่งคุยกับอาจารย์อยู่เนี่ยอยากเห็นอาจารย์คุยธรรมะวันละเรื่อง
ดีดี ดีนะ
คุยธรรมะวันละเรื่องนะออกทีวีช่องเจ็ดได้ก็ดี
ก็ดีนะดีเลย
อ๋อ คุยกันวันละแบบวันละนิดวันละนิดอย่างเงี้ยห้านาทีห้านาทีกับอาจารย์เบียร์
ได้เลยคุยธรรมะแบบสั้นๆเป็นช็อต
นะ ใช่และอาจารย์ก็จะได้ส่งต่อธรรมะดีๆไปถึงคนทุกวันวันละนิดวันละนิด
ๆเออดีนะแบบนั้นเอาพระสูตรมาอธิบาย
นะเดี๋ยวว่างๆหนูชวนอาจารย์ไปเที่ยวช่องเจ็ด
ได้เลยขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากๆเลยอนุโมทนาด้วย
นะ เนี่ยแล้วอาจารย์ก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยรอจนสี่ทุ่ม มีอะไรกินพี่หมีดูแลอะไรเอาน้ำเปล่าให้กินเหรอ
มีมีมีน้ำมีน้ำปานะอยู่สั่งแล้วอยู่ร้านกาแฟอยู่ร้านกาแฟ
น้ำ น้ำปานะ
ใช่สั่งน้ำกระเจี๊ยบมาแล้วกับน้ำชาชาร้อน
เหรอ ก็ถามหน่อยสิคนที่ปฏิบัติศีลแปดอย่างเงี้ยคำว่าน้ำปานะเนี่ยใส่เอ็มร้อยห้าสิบลิโพกระทิงแดงได้ป่ะ
จ้ะ ได้มันเป็นเครื่องชูกำลังไม่ใช่ว่าเครื่องที่ทำให้เกิดความเมาถ้าไม่เมาเนี่ยถ้าไม่ใช่น้ำเมาเนี่ยกินได้
อ๋อ
เออห้ามน้ำเมาอย่างเดียว
ข้าวหมากล่ะกินได้ไหม
มันเป็นน้ำเมาไหมล่ะ
ไม่มันเป็นข้าวค่ะเขาหมักไว้
อ่าถ้าเป็นหมักไม่ไม่ได้แบบมีแอลกอฮอล์จนสามารถนำไปสู่การเมาได้ไม่ไม่ผิด
อ๋อมันแอลกอฮอล์มันมีมันก็มีของมันเองไม่ได้ไปใส่มันเนี่ย
มันคงไม่มีใคร อ่าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้กินถึงขนาดแบบโอ้โหเมาหัวลาน้ำมันใครจะกินข้าวเหนียวเข้าได้ขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่ถ้ากินแล้วเมา
แต่ฉันว่าก็อยากกินเลยเดี๋ยวเสียผู้เสียคน
ใช่แต่ถ้ากินเมาไม่ได้นะถ้ากินแล้วเมาได้ก็คือกินไม่ได้
เออเมานะน้ำข้าวหมากกินแล้วเมา
อ่าถ้าเมากินไม่ได้จัดเป็นน้ำเมาอ่า
เป็นน้ำเมาเอาก็ต้องตรวจอีกโอ้ยลำบากลำบน
ใช่
ค่ะ
<laughs> กินข้าวหละ
งั้นอาจารย์เดี๋ยวเรา วันที่สิบสามเราได้คุยกันนะ
เออ ได้หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์
จ้ะ
จ้าขอบคุณมากๆเลยอนุโมทนาอาจารย์ยิ่งศักดิ์จ้า
ค่ะอาจารย์รักษาสุขภาพนะ
จ้าขอบคุณมากๆอาจารย์ยิ่งศักดิ์เช่นเดียวกันนะสาธุอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้าสาธุ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอายาค่ะ ปัดปัดไหน ตัวอยู่ วัด วัดค่ะ ตรงตรงข้ามวัดร้านกาแฟ อ่าค่ะที่นะคะวัดไนโด นี่อันนี้น้ำอะไรช่อดอกไม้อะไรสักอย่าง
มันต้องลองให้ก่อน
อันนี้อะไร